เริ่มต้นกันที่การแข่งขัน TO BE NUMBER ONE ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ที่ MCC Hall The Mall โคราชนะคะ ทางด้านนายวิจิตร กิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดการแข่งขัน TO BE NUMBER ONE One Teen Dancer Thailand Championship 2025 รอบชิงชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผู้บริหารกรมสุขภาพจิต หัวหน้าส่วนราชการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คณะกรรมการตัดสิน ผู้บริหารศูนย์การค้าเดอะมอลล์แล้วก็เยาวชนรุ่นใหม่ที่มีใจรักทางด้านการเต้นเข้าร่วมงานนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งในปีนี้จังหวัดนครราชสีมาขอต้อนรับสมาชิก TO BE NUMBER ONE ผู้ที่มีความสามารถแล้วก็มีใจรักด้านการเต้น มุ่งมั่นสู่ความเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด สู่การแข่งขัน TO BE NUMBER ONE Teen DancerCise Thailand Championship 2025 รอบชิงชนะเลิศระดับภาคค่ะ ซึ่งในปีนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้มีการเปิดเวทีการแข่งขันเป็นภาคแรกเลย แล้วก็มีทีมเข้าร่วมมากถึง 81 ทีม โดยน้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันที่ผ่านมานะคะ ก็จะได้ไปเข้าสู่การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ในวันที่ 8 และ 9 กุมภาพันธ์ ปี 2568 โดยจะไปแข่งขันกันที่เดอะมอลล์บางกะปิค่ะกรุงเทพมหานคร ทีมที่ชนะเลิศก็จะมีโอกาสเข้ารับพระราชทานรางวัลจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE ค่ะ สำหรับโครงการ TO BE NUMBER ONE เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ความหมายก็คือการเป็นหนึ่ง ทุกคนเป็นได้ เพราะทุกคนต่างมีดีอยู่ในตัวเอง หากค้นพบสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ สนใจและมีความถนัด สามารถฝึกฝนทำจนเป็นผลสำเร็จได้ทำแล้วก็จะมีความเชื่อมั่นภาคภูมิใจ โดยเป็นการสร้างกระแสค่านิยม สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ให้ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดพัฒนาคุณภาพให้กลายเป็นคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นและภาคภูมิใจในตนเอง โดยกิจกรรมดังกล่าวนั้นได้เปิดให้สมาชิกเยาวชนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้มาแสดงพลังร่วมกันในการสร้างสรรค์สิ่งที่ตนเองชอบ ซึ่งก็เป็นเวทีที่เยาวชนได้มาแสดงออกกันอย่างเต็มที่นะคะ สร้างให้เกิดความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาไปสู่ความสำเร็จซึ่งก็พบว่ามีทีมจากจังหวัดนครราชสีมาที่เป็นตัวแทนจากสาธารณสุขจังหวัดได้เข้ารอบชิงแชมป์ประเทศไทยจำนวน 1 ทีมในรุ่นจูเนียร์ค่ะ